รายงานเรื่อง หลักอิทธิบาท สี่ กับการเคารพสิทธิในการพัฒนาตนตามแนวพุทธ จัดทำโดย นางสาวพิสมัย ญาณสถิต รหัสนิสิต หกแปดห้าสี่ห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง เสนอ ดร.อุมารินทร์ เลิศสหพันธ์ หลักอิทธิบาท สี่ กับการเคารพสิทธิในการพัฒนาตนตามแนวพุทธ การพัฒนาตนเป็นสิ่งสำคัญในทุกสังคม เพราะเป็นพื้นฐานของการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี และการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ในพระพุทธศาสนา หลักอิทธิบาท สี่ เป็นหลักธรรมที่ชี้แนะแนวทางการบรรลุความสำเร็จ ทั้งในทางโลกและทางธรรม ขณะเดียวกันแนวคิดเรื่องสิทธิในการพัฒนาตน สะท้อนความเคารพต่อศักยภาพ และศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ การเชื่อมโยงหลักอิทธิบาท สี่ เข้ากับการเคารพสิทธิในการพัฒนาตน ตามแนวพุทธ จึงเป็นการประยุกต์ใช้หลักธรรมให้ตอบโจทย์ทั้งการพัฒนาตน และการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสันติ ความนำ สิทธิในการพัฒนาตนถือเป็นสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล เช่นเดียวกับในพระพุทธศาสนาที่ให้ความสำคัญต่อการพัฒนาศักยภาพของปัจเจกบุคคล โดยมุ่งสู่การพึ่งพาตนเองอย่างสมบูรณ์ การนำหลักอิทธิบาท สี่ มาเป็นเครื่องมือในการพัฒนาตน ทำให้การใช้สิทธิของบุคคล สอดคล้องกับคุณธรรม และไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่น ความหมายของหลักอิทธิบาท สี่ อิทธิบาทหมายถึง ทางแห่งความสำเร็จ หรือเหตุให้เกิดความสำเร็จในการประกอบกิจใดกิจหนึ่ง ประกอบด้วยสี่ประการดังนี้ ฉันทะ ความพอใจ ความรักในสิ่งที่ทำ ถือเป็นแรงจูงใจภายในที่ผลักดันให้ลงมือทำ วิริยะ ความเพียร ความพยายามอย่างต่อเนื่องเพื่อบรรลุเป้าหมาย จิตตะ ความตั้งใจ เอาใจใส่ ไม่วอกแวก มุ่งมั่นทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างเต็มที่ วิมังสา การใช้ปัญญาพิจารณา ทดลอง แก้ไขปรับปรุงเพื่อให้บรรลุผลที่ดีที่สุด ความสำคัญของหลักอิทธิบาท สี่ เป็นหลักธรรมที่ช่วยให้การดำเนินชีวิตมีทิศทางและเป้าหมายชัดเจน เสริมสร้างพลังใจและความมั่นคงภายใน ทำให้เผชิญอุปสรรคได้อย่างมีสติ ใช้ได้ทั้งในทางโลก เช่น การทำงาน การเรียน และทางธรรม เช่น การปฏิบัติสมาธิภาวนา เป็นเครื่องมือพัฒนาศักยภาพที่สอดคล้องกับการเคารพสิทธิ และศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ การเคารพสิทธิในการพัฒนาตนตามแนวพุทธ พระพุทธศาสนามองว่ามนุษย์ทุกคนมีศักยภาพที่จะพัฒนาได้ สิทธินี้ต้องได้รับการเคารพและสนับสนุน โดยมีหลักสำคัญคือ ไม่ขัดขวางโอกาสของผู้อื่นในการศึกษา ฝึกฝน หรือพัฒนาศักยภาพ สนับสนุนความแตกต่างของความสนใจและความสามารถ เพราะฉันทะของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ส่งเสริมความเพียรและการเรียนรู้ด้วยตนเอง เพื่อให้บุคคลพึ่งพาตนได้ คำนึงถึงผลกระทบต่อผู้อื่น เพื่อให้การพัฒนาไม่ละเมิดสิทธิหรือสร้างความเดือดร้อน สรุป หลักอิทธิบาท สี่ เป็นทั้งแนวทางและเครื่องมือในการพัฒนาตนให้สำเร็จ ทั้งยังสอดคล้องกับแนวคิดการเคารพสิทธิในการพัฒนาตนตามหลักพุทธ ซึ่งเน้นการเคารพความแตกต่าง ความเสมอภาค และศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ การนำหลักนี้ไปประยุกต์ใช้ ไม่เพียงแต่ช่วยให้บุคคลบรรลุเป้าหมายส่วนตัว แต่ยังเป็นการสร้างสังคมที่ให้โอกาสและเคารพซึ่งกันและกันอย่างแท้จริง ดิฉัน นางสาวพิสมัย ยานสถิต ขอจบการรายงานไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ